ทางทีมงานกันกบพ่อค้าวันทำทีสองแล้วว่าสันบรอแต่หมันโอ้ผู้บ่าวคนนี้ผู้สาวแล้วพี่สันพี่น้องเอ้ยเฮ็แต่งเฮ็แเตนต่ายแล้วสุดยอดเนาะพี่น้องบางคนก็นเห็นแต่ในภาพพี่น้องไม่หน,นีเวามาจริงพี่น้องเห็นในตาเองพี่น้องเอ้ยตะกี้ก็กบพวกคยมาเถื่อเนาะเบิ่งเอาพี่น้องคนไลน์ได้พี่น้อง ทางเบานั่งวันนี้พี่น้องคนมันดงัง <c ười> คนดังเลยพี่น้องเดี๋ยวบางคนก็เห็นแต่ใน youtube เนาะพี่น้องเบาหนั่งเสียงลหล่อเดียวเบาลุกได้มาฟอเสียงตาตัวจริงว่าสั่นได้เห็นกันโอ้สุดยอดเลยเบ,บาหนั่งก็ได้นี่เลยสมาร์หล่อเบาหนั่งสุดนี้เนาะภาษา สวัสดีอีกเทนึงพี่น้องบรรยากาศที่เที่ยวทำที่สองเด้อพี่น้องเด้อวันนี้ทำที่หนึ่งกระเบิดแล้วพี่น้องนี่คลิปต่อไปเนาะพี่น้องไปมือเดียวนั่นแหละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเน่าพดเนาะแล้วก็เห็ดซองคลิปเอาซองคลิปตามคลิปเนาะพี่น้องคลิปทำละคลิปเด้อพี่น้องมีเห็ดมัอนี้เนาะนี่ทางเบาะนั่งเพื่อนพี่น้องติดตามกันไปพี่น้องเนาะคนดังเลยนี่เด้ออย่าลืมเด้อพี่น้องมือกีตาร์ราคาเป็นกันเองเนาะ วันนี้กับเซดคลิปที่สองพี่น้องเนาะไปเลยทำผูพลาซุกพี่น้องติดตามกันไปนี่พี่น้องเอ้ยนี่กับซีฮอดคลิปที่สองแล้วฮะน,นั่นทำที่สองแล้วพี่น้องนี่เส้นทางขึ้นพี่น้องเอ้ยเ่อแต่งเหตแตนทั้งคนดังด้ดีฮะมันจะเป็นอึนอกักอะลรพี่น้องเนาะตอนนี้กัทั้งทีมงานของพวกเราก็กำลังสีฮอด ทำที่สองเลยวะสันเบิ่งเมื่อยหลายพี่น้องทางทีมงานปพอนักท่องเที่ยวพี่น้องหลายลีววะสันเบาหนังพ <c ười> ี่น้องเออวันคือจับแก้วเบียร์ได้ปะสันยางบุธรรมดาบรรยาก,กาศทางทีมงานก็คคว,ว่าเขาเก่าหมด ทำไปสองแล้วว่าสันบลอรอแต่หมันโอผู้บ่าวคนนี้ผู้สาวด้ว่าะสันพี่น้องเอ้ยเหตุเต่งเหตุเตนตายแล้วผู้สาวคโคตรสวยเลยไมน่นี่พะสันโอ้ผู้บ่าวคนนี้หน่อยผู้บ่าวหล่อเพน,นี้ฮ่าฮพ,พี่น้องนักท่องเที่ยวพี่น้องลายดีวันที่๙น้หมด ตังบ่าวนางเสียงหลอเป็นกำลังนิทานเกดิดวิญญางได้อันนัน้นบาสันเนาะบรรยากาศคนดังเลยพี่น้องธรรมศาสตร์พี่น้องสุดยอดเนาะทางกู่เนะบามาด้วยคู่เบาวลอติดตามใน YouTube ะพี่น้อง กดไลค์กดแชร์นะเด้อเป็นกำลังใจทางผู้บ่าวรอเอาฟันพี่น้องบรรยากาศสุดยอดพี่น้องธรรมศาสตร์จะน่าเสื่อห้องเพลงให้ฟังพี่น้องติดตามกันไปเรื่อยๆบรรยากาศผู้บ่าวรอเอาฟันตอนนี้ก็กำลังเสียลงเด้อพี่น้องเด้อเส้นทางเขาเลาวพี่น้องเนาะ อากาศพี่น้องเอี่ยังบบปานพี่น้องเอ้ยหาเย็นเะฮะใต้ตาผู้บ่าพี่น้องทางผู้บ่าวบันเลื่อลายลายพี่น้องนักท่องเที่ยวลายมือนี้เนาะเห็นแต่ผู้บ่าวรอรอพี่น้องมีแสงไฟคับแมพี่น้องนะพี่น้องเด้อ Nhật cát, gin cân nát vĩnh ngang, gin vô phán ngọc vĩnh ngang, gin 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 vĩnh แต่บริาถือกันซันมาน้องไปน้องก็เลยมันจะตีงหนึนงน่งมาซันลืมกันซันละซัน,<อ>นเนาะบรรยากาศอยู่ในพี่น้อง ลำที่สองนี่น้องพี่น้องนำไหลพี่น้องมือ่น้อมันดึกมือ่นนองเพราะมันบนนี้บนนี้ถ่ายกันทำบรรยากาศพี่น้อง ครับเดินงาเด้อพี่น้องเด้อเรานั่งเพิ่นนี่เนาะนี่ก็ทางเรานั่งแล้วก็ทางเบาล่อเพิ่นว่าซั่นนอยเนาะพี่น้องเนาะก็ติดตามกันไปพี่น้องสุดยอดมวนรีวิวนีอยู่แสงไผ่พี่น้องเนาะานั่งยิ้มแน่้อ ติดตามกันไปพี่น้องเนาะนี่ทางบรรยากาศอยู่ในธรรมพี่น้องเนาะข้าพเจ้าก็เลยได้ย่างเนาะเมื่อแตกเมื่อเต้นในพ่น้องเอปรธรรมดาเนาะนี่เดินเงาพี่น้องอ๋อสุดยอดเนาะสุดยอดพี่น้องสุดยอดสุดยอดสุดยอดรี เป็นงานนี่คือทองคำทองแดงได้พี่น้องเดอ้อเห็นปะสุดยอดพี่น้องเอ้ยนี่ใครก็เคยมาแล้วมาได้พี่น้องเดอ้ทอทำบรรยากาศสุดยอดพี่น้องไปกันเลยตอนนี้ก็กำลังขึ้นทำมวนขนาดพี่น้องน้อทงทับนี่ก็ได้สุดยอดเบ่งไหลมันพี่น้องไหลเสือ hàng môn các đây, có con một hiền một cây, ờ nào cái nào อยากเบิดพี่น้องเบิ่งเอาบรรยากาศเนาะทางบานงมนยิ้มเด้อ1 2 3เนาะบ่าวเพิ่นนี่ได้บ่าวออเบิ่งเอาพี่น้องวิวพี่น้องวิวพี่น้องเอ้ยสุดยอดเนาะ เพื่อพี่น้องสุดยอดมันอีเนาะให้พี่น้องเลยหูวมันเป็นอะไรมวลธรรมชาติพี่น้องอยู่แข่งสาร,รวันบอธรรมดาเด้พี่น้องเ้อใครเห็นคลิปนี้ก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ใน้เป็นกำลังใจให้หคิปต,ต่อไปว่าสัน้นสุดยอดพี่น้องธรรมชาติเย็นขนาดใดยเอ,อยังบอกปานพี่น้อง เสียดายแต่เบาเล็บสารวัตรบริมามืันนี้เนาะเรายังค้าเวียกว่าสั้นเบาว่าสิส่วนเรามานึ่น้องเลยอ่าเดินรีวิวพี่น้องเบิ่งรีวิวเนาะสุดยอดรีวิวเราพี่น้องเนาะสุดยอดพี่น้อง ทางบบาวนังกันได้นี่เลยเรื่องคนทั้งเทศลาวพี่น้องไปก็รยังมาเที่ยวน้องมันม่วนดนะีพี่น้องเพราะว่าากันพี่น้องบรรยากาศพี่น้องสุดยอสดสสดยอด ่าลืมจะพลาดมีโอกาสนี่ไปไวไปพี่น้องจะน,นอยเขาเปิดด่านเลยพี่น้องเดิมถ่ายเท่ยนีกก่อนพี่น้องถึงถ่ายให้ฉันผสมมู่ะหมูนใช่ไหม,มบ้าบ้าฝึกสายมาไปไหดิอ่อที่เจ้านึนยเ้ย สุดยอดเนาะพี่น้องบางคนก็เห็นแต่ในภาพพี่น้องมม่หนีมาจริงพี่น้องเห็นในตาเองพี่น้องเลยตะกี้ก็บอกเคยมาเทือเนาะเบิ่งอ่พี่น้องคนไลยเด้พี่น้องทางเบานั่งวันนี้พี่น้องคนมันดังคนดังเลยพี่น้องแรืบางคนก็เห็นแต่ในยูทูปเนาะพี่น้องเบาวนั่งเสียงรอหรือว่าเบาวนั่ง คนโซดวาซันเด้อแล้วก็ทำเบาซีเสีย,ยงรอเพิ่นวาซันเนาะตอนนี้กทาทั้งทีมงานของพวกเฮากาติดตามกันไปไเรื่อยๆวาซันเพราะว่ามื้อนี้กัสิเปิดตัว,ตวทั้งลูกชายพี่น้องลอยลีทั้งเบานางเาพิ่นเนาะนี่ทำบรรยากาศสุดยอดพี่น้องสุดยอดเด้อมาบอกร์เตมานเด้อร์วาซันมื้อนี้เนาะพี่น้องฝากกันติดตามกันไปพี่น้องเนาะโอ้บรรยากาศ เฮากะบุญหลายถ่ายยาวพี่น้องเอ้ยได้มาพบได้มาพ้อเสียงปาตัวจริงว่าซั่นได้เห็นกันโอ้สุดยอดเลยบ่าวนนีเด้อสาหล่อบานังสุดนี้าาองเฟอยู่นี่คือสิได้บ่เนาะากาศพี่น้อง สุดย no, no. อดน้อพี่น้องโอ้โสุดยอดสุดยอดพีน่น้องเป็นตอไปเป็นตะเทียวหีืแต่พี่น้องมีเนาะ ไปมาสารวันรเราจะลืมเที่ยวทำน้ำรอดด้วยพี่น้องเนอะทำปูปูปลากระสันเนอะระวังมือคน,นเราพอเทียนพี่น้องระวังมือนเนอะบรรยากาศพี่น้งเงเ้ย่งเราเนาะ อ๋อนี่เขาก็เจ้าก็โอ้สุดยอดพี่น้องสุดยอดเนาะทางตานนางเดนีนน่มือดีลีมันนี้เนาะคนเทียย่ยวยลี์พี่น้องมาหนี่เพราะวันเสาร์เลย Tidak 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 ลูกสายไว้แล้วพี่น้องบสถ์บสถ์ธรรมเราจะไปใส่ช้ในตอนนี้เนาะอ๋อเบิ่งบรรยาก,กาศพี่น้องสุดยอดเนาะงานยิวสุดยอดเลยเด้กพี่น้องถ้าผิดพลาดประการใดขอโทษนลำเด้อพี่น้องเด้อมันเล็กมัวๆหน่อย,น,ย,ลลยนึงเนาะปวดเฮาบ่ได้ถือกันสันเนเส่นแน่่วาะั่น นังเอ้สุดยอดพี่น้องเนาะม้วนในดีพี่น้องในทำในม้วนในดีทำเรานั่งกันนด้ไหได้ น่องน่องน่องไปเลยเป็ตรากาศพี <huh Becca. S 2> right. ่น้องสูงได้ยังเนาะบงุอก็คนสูงเนาะพี่น่องมวนสุดยอดพี่น้องสุดยอดอะิ่งเนาะแต่ก็ลืมกันสันมันโดยาะคักภานในกองกันเลยเนาะ ขอโทษขออภัยนะเด้อทางเอฟซีก็ได้คอยเบิ้งกันไปพี่น้องเนาะอยู่ไหนพี่น้องเบิ้งนำใดไฟสว่างพี่น้องเฮ้ยเบิ้งรวะว่ามันมื่นเดี๋ยพี่น้องระวังมื่นนี่เนาะลายก็ได้ นอเบิ่งเราพี่น้องยากาศอยู่ในสิพาพีพาน้องไปเที่ยวเบิง่เงเนาอโอ้ธรรมศาสตร์หลวนๆเลยพี่น้องคอมเมนต์เขาห็ดเอาได้หน่เลยเป็นนักธรรมศาสตร์มันพี่น้องเนาะเป็นเองมันพี่สันคุณมันหล่องไงนั่นงลงเนาะทานไฟก่อน đó, nhìn vào đây luôn. thay cà vạt nằng này, thay cà vạt nằng này luôn. hoho, nước, thay cái quần đằng đó luôn. 1, 2, 3, 1, 2, 3 หนึ่งสองสามสุดยอดพอแล้วาานีกก่ทำบรรยากาศนี่น้องลูกทรายเด้อเด้อท่านกระทางเบาหนังท่นก็มาแล้วตอนนี้เนาะมีกระทางลูกทรายคนรอว่าท่นยืนนลุ โอ้ยกินลายรีบุบาว์เลยเนาะขี้กินนี<จ>่เรียกไงฮะแฉะแฉะถ่ายหงุดียบร้อยแล้วตอนนี้เนาะคนมันลองไงเนาะบรรยากาศเป็นยังไงเออวิอยา่อยอยาไปกินลายกว่าเขากองไอเขาเนาะ,นะไปเลยวันนี้ À, cửa lắm bằng áo ngon ngon Bạn ngon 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 đẹp chắc đó, không hạn chế đó, đi du lịch đấy, nền song song đẹp rồi nó, đẹp điều nó, nó nó 啊，不能弄。哎，那不行。昨天我跟他们说。 นำจับผ่อนออนทำลายทำลายทำ้องทำแบเนีมึงนะยึงเนาะ พี่น้องเลยฮูเนาะจค่สิจบคลิปนี้สุดอยู่ใส่กะสิจบอยู่ฮนเนาะพี่น้องเนาะต้องกักทันไปพี <Tonight> ่น <S omon> ้องแต่ก <Commission> ็เคยมาลงทางขึ้นทางลงทางคืนแต่มันม้วนมเป็นธรรมชาตร์ยิงเอาน้ำไหลเลยพี่น้องอยู่ไหนเนาะ สี่คอคำขอขามาว่าเที่ยวทำให้แน่กะจัดตามคำขอพี่น้องก็เลยลงทุนมาแต่สวรรค์เพื่อเลยพี่น้องเอ้ยมันนี่คือยู่แข่งสลรวันเด้อทำอยู่สลรวันนี่ยนอยู่พี่น้องเรื่องสลรวันแข่งสลรวันพี่น้องทำน้ำรอดประจันทำผัดซุปปวดซนเนาะอย่าลืมเมน่อนพี่น้องอย่าลืมจะลาดเด้อ เป็นเองมันได้พี่น้องเลยนะพี่นะ้องคนเห็นพี่นมอเด้อมืดเนาะมันก็จะเพ็นไปเรื่องงานใส่พี่น้อง สุดเลย่ยังวะซ่องก็บจบลงไปเนาะพี่น้องติดตามคลิปต่อต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็บจบไปแล้วพี่น้องคลิปนี้เนาะก็เข้าใจเบอร์ทีมคนเด้อนี่คืออยู่ในถ้ำเนาะพี่น้องเนาะะขอเข้าใจเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อเป็นกำลังใจพี่น้องเ้าพเจ้าเองก็ไแต่มาเที่ยวถ้ำโอกาสดีพี่น้องทีแข่งสละวันพี่น้องเลยแข่งสลาวันในกเมืองสลาวัน เนาะสวัสดี FC มซีเบอร์สกูสุขขคนเด้อเอ้าบายบาย